ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ เราก็ออกเดินทางจากบ้านแม่หาด แล้วก็ไปแวะทานข้าวเที่ยงที่บ้านสบโขงค่ะ
จากนั้นนะคะเราก็จะมุ่งหน้าไปที่บ้านแม่หลองใต้หย่อมบ้านทีทอทะค่ะ
นอกจากจะช่วยขยายงานและก็ขยายโอกาสให้กับชุมชนที่ห่างไกล สามารถมีอาชีพ ปลายปีที่แล้วปลายปีงบประมาณที่แล้วนะครับ ได้พากลุ่มเกษตรกรชุดนี้นะครับ ไปศึกษาดูงานที่สหกรณ์แม่ละเมิงนะครับ เรื่องเสาวรสก็กลับมาปุ๊บเจ้าของก็เตรียมที่เตรียมนี่เองเลย
ปีแรกๆเนาะเคยปลูกปีแรกแต่ยังไม่รู้วิธียังไง ถ้าดูแล ทั่วถึงน้อยเนี่ยน่าจะ โอเคเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าไม่ดีก็ขอ ขอถ้าผอ มา ช่วยปลูกผลไม้อย่างอื่น ดีไหมครับ
ผอเจ็บเอวแล้ว
ก็คืออาจารย์ชาวมาช่วยเนาะช่วยปลูกแต่ขอถ้าผอมา
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจแล้วก็ ให้โอกาสเรานะครับ
ใจทำแต่เดี๋ยวเรื่องน้ำเรื่องที่เรื่องทางเดี๋ยว ต้องดูเนาะต้องคุยกันเนาะ ต้องคุยกันเพราะว่า เอ่อเรื่องที่ติดขัดเดี๋ยวก็สำรวจกันก็ดูกันเนาะ
ตรงนี้ สมาชิกอยู่ที่เจ็ดคนครับมี เก้าโรงเรียน
ก็บางปีถ้าไม่เจอโรคเหี่ยวนี่มันก็ได้เยอะอยู่แต่เสียที่
จานสวัสดีครับ
ก่อนมาเขาบอกว่าได้เป็นคนละเป็นสองสามแสนใช่เหรอ
เออตอนแรกๆก็ได้ ตอนนี้ก็ยิ่งนานขึ้นยิ่งนานขึ้นแล้วก็โรคเหี่ยวนี่มัน มันเข้าครับเราเก็บได้ไม่ค่อยนานตอนนี้ก็หาวิธีที่จะ เอากับโรคเหี่ยวพวกนี้
จบภารกิจวันที่สาม วันที่สี่ของการเดินทาง ที่แรกของวันนี้นะคะเราจะมุ่งหน้าไปกันที่บ้านห้วยปุลิงพื้นที่บ้านปูนสองค่ะ
จุดจุดสีเขียวก็คือจุดที่จะเราเราจะปลูกไม้ผลตรงนี้พี่สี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 ขาวเนี่ยเราเราปลูก ไม้ผลมะม่วงไปละที่มีสิบลายครับที่แต่ว่ามันไม่ได้ปรากฏไปที่แค่สี่ลายแต่ว่าอยู่นอกพื้นที่ในนอกนอกจากพื้นที่ใน หกลาย
ทำไมนี่มันไม่ทับอะไรเนี่ย
ฟักทองเขียว
ลงนี้เป็นลงลงแรกที่ทำกับเราพอครับ
กี่ลูกเนี่ยมีกี่ลูกเนี่ย
เอ่อที่นี่นี่ไอ้ลงนี้ ปลูกทั้งหมดอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่
แล้วช่วงฝนอ่ะที่ปลูกก่อน
มีทั้งเพี้ยไฟมีทั้งแมงบ้ง
ทั้งเน่าทั้ง
เชื้อรา
ที่ผมมากมากเนี่ยครับ ทีนี้เราเนี่ยอยากได้พื้นที่เพิ่มพื้นที่สีเขียวประมาณสักประมาณสิบกว่าไร่ครับ สิบไร่ประมาณสิบสิบกว่าไร่ครับ
ถ้าจะเพิ่มพื้นที่อย่างน้อยเห็นเห็นแผนหมู่เฮานี่มีแผนตั้งอาจารย์ ดาเออจะเพิ่มไม้ปูนเพิ่มเลยนะครับเขาต้องเพิ่มแหล่งน้ำ
เราปัญหามันไม่ได้ใช่ไหม
น้ำข้างบนนี่มีมีครับมีปริมาณเยอะแต่ว่าท่อจาก ส่งน้ำจากข้างบนมาที่บ่อใหญ่เมื่อกี้เนี่ยท่อมันเล็ก
คือถ้าทำแผนมาเนี่ยก็ถือเป็นแผนของอบตไปเลยแผนหมู่บ้านแล้วรวมแผนอบตเนาะสุดท้ายมันก็จะแผนหมู่บ้านคือแผนพัฒนาอาชีพ แผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้อง แผนเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วเราจะจัดการเรื่องเราจะไฟจะคนขยะกันมันก็กลายเป็นแผนของหมู่บ้านเนาะแล้วบ้านเราน่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มันสวยงาม ก็คือดอย ที่คนมาเที่ยว สองเราอยู่บ้านที่ตีนดอยถ้าสิ่งแวดล้อมเราดีเราเป็นที่จุดพักจุดอะไรมันนะ ด้วยด้วยด้วยสองสามเรื่องเนี่ยมันเป็นจุดแข็งเรา
ไปกันต่อที่บ้านพระคเชนะคะทุกคนซึ่งที่นี่จะเป็นพื้นที่การดำเนินงานของศูนย์ขุนตื่นน้อยค่ะ
โซนที่สองก็จะเป็นโซนนี้หรือว่าโซนภาคเกษตรนะครับชุมชนนะครับ ซึ่งมี เกษตรกรหลายคนที่ส่งให้กับเราเราเราก็อยู่ในแปลงพื้นที่ที่เคยทำนาแร่ป่ามาก่อนเนาะมีมีเก้ายอมบ้านยี่สิบเก้ารายพื้นที่ทั้งหมดนะร้อยสามสิบกว่าไร่นะครับ แล้วก็ ในการ พื้นที่ที่กลายเป็นพื้นที่ที่แลกกับป่าหรือว่าเป็นป่าที่อนุรักษ์นะครับ ก็จะมีเกือบหนึ่งพันไร่นะครับครับผม
เพราะฉะนั้นโซนเนี่ยมันก็ต้องลองดูเรื่องเกษตร เนาะเรื่องให้มันมันฟื้นขึ้นมาให้ได้อะเรื่องป่าเรื่องอะไรเพราะ มันจะเป็นโซนทำเรื่องกาแฟกาแฟเป็นเรื่องเป็นราว พื้นที่เขียวเนาะแล้วก็ เพื่อพื้นที่มันตั้งสามหมื่นไร่เนี่ยการที่ทำเพื่ออายุสั้นน่ะมันไม่ยากหรอก มันสามารถที่จะแบ่งคนละไร่สองไร่อะไรก็ทำได้แต่อยู่ที่ถ้าเกิดว่าถนนหนทางมันมีการปรับปรุงขึ้นมา <coughs> มาเชื่อมซึ่งผมก็ ผมก็เชื่อว่าช่วงเวลาอีกไม่นานหรอกถนนหนทางมันคงดีขึ้นอ่ะเพราะเส้นใหญ่มันดีหมดแล้วไง
ก็ที่ทำโรงโค้งเนี่ยก็ ช่วยได้เยอะครับเพราะว่าหนึ่งคือถ้าใช้โรงกอไก่เนี่ยต้นทุนสูงมากครับครับสองครับ ก็โรงโค้งอย่างน้อยนี่ก็ระหลักคือสองสามเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ
จบ อี พี สอง สำหรับ อี พี ต่อไปนะคะซึ่งเป็น อี พี สุดท้ายของทริปนี้ผอ.จะเดินทางไปที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามกันนะคะ